แล้วอย่างนี้ผีเราต้องเห็นจำเป็นต้องเห็นตอนกลางคืนไหมคะกลางวันเราเห็นได้ไหมคะ
ในกลางวันเนี่ยเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเยอะแต่เมื่อเวลากลางคืนเนี่ยเสียงเงียบสงัดงั้นเวลาเปรตจะเปล่งเสียงเนี่ยมันจะได้ชัดเจนตอนกลางคืนและต้องเป็นกลางคืนชนิดที่เราอยู่คนเดียวด้วยนะสองนอกจากเสียงแล้วบางครั้งมันในฐานะกลิ่นด้วยบางคนกลิ่นหอมก็บอกเทวดาต่ำๆมาถ้ากลิ่นไม่สู้ดีเหมือนซ่าหมูเน่าก็เป็นภพภูมิที่ไม่ค่อยดีมาขอส่วนบุญอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้คนจะเห็นผีได้ไหมคะอาจารย์
คนมีสิทธิ์เห็นผีได้ตามที่บอกว่าหนึ่งจิตต้องค่อนข้างที่หดหู่ท้อถอยไม่ค่อยมีกำลังกำลังสเลิมสเลอหรือกำลังที่จะหลับเต็มทนหรือหลับแล้วนะครับไม่สนิทแล้วก็ค่อยๆฝันไปละเมอไปเห็นไปอย่างนี้เป็นไปได้
ค่ะ ถ้าอย่างนี้จะสรุปว่าความตายกับเรื่องผีมันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่อาจจะไม่ทั้งหมดไหมคะอาจารย์
ความตายนี่ครับท่านอาจารย์ก็คือมีสามอย่างนะ ได้แก่กรรมอารมณ์กรรมนิมิตก็จะมีภาพต่างๆคตินิมิตก็จะมีราชรถมารับบ้างหรือคตินิมิตที่ไม่ดีเช่นไปเห็นท้องทุ่งนากว้างใหญ่อย่างนี้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนะหรือได้ยินเสียงน้ำตกก็เป็นสัตว์เดรัจฉานหมดเลยไม่ดี
อืม อืม
ซึ่งมีสมัยหนึ่งเคยไปเยี่ยมคนไข้ที่ศิริราชแต่เตียงข้างๆเข้าไปบอกพ่อเขาชอบฟังเพลงบรรเลงธรรมชาติบอกอย่าเปิดเพราะการอย่างนี้ทำให้กลายเป็นสัตว์อบายภูมิ
อุ้ย
ควรไปเปิดพระธรรมของพระพุทธเจ้า
นี่เปิดประจำเลย
เขาบอก
สรุปว่าถ้าผู้ป่วยเราไม่ควรจะเปิดเพลงธรรมชาติให้เขาฟังน้ำตกภูเขาอะไรอย่างนี้ไม่เอา
ไม่อ่าน
สิ่งที่ควรจะเปิดมากที่สุดก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือบทสวดมนต์
พระธรรม ถูกต้องความตายกับผีจึงมีกรณีเดียวคือตายแล้วเป็นผีกรณีที่เป็นโอปปาติกะอกุศลนำเกิดก็เป็นผีแต่ถ้าตอนตายจิตบริสุทธิ์ก็ไปเป็นมนุษย์มนุษย์ไม่เรียกว่าผีเป็นเทวดาเป็นโอปปาติกะแต่ก็ไม่เรียกว่าผี
บางครั้งเคยดูรายการเกี่ยวกับระลึกชาติ แล้วเขาบอกว่าพอเขาตายเสร็จอะนะคะเขาก็จะเหมือนเดินผ่านทุ่งหญ้าแล้วไปเกิดอะแล้วเวลาพอเกิดเป็นเด็กปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถจำชาติแล้วก็พอไปก็จะจำของนู่นได้ของนี่ได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เป็นไปได้เนื่องจากนี้ครับแต่คงใช้ระลึกชาติไม่ได้เพราะการระลึกชาตินี้ต้อง สำหรับคนทรงอภิญญาแต่ถามว่าจำชาติเก่าได้ไหมได้เพราะเขาตายจากชาตินั้นเหมือนเมื่อวานกับวันนี้ต่อกันนะเช่นกรณีศึกษาของสตีเวนที่ทำเรื่องราวของครูไข่แสงพอเด็กโตหน่อยหนึ่งเขาจำได้เขาบอกแม่ว่าแม่หนูจะกลับไปหาอะไรหาลูกแม่ก็งงว่าแกตัวนิดเดียวแกจะไปหาลูกสาวได้ยังไง
อืม อืม อือหือ
เด็กคนนี้ก็พาพาไปแล้วก็ไปเข้าบ้านของเขาเองเลยพอไปถึงนะท่านอาจารย์เขาชี้ว่ารูปนี้คือรูปเขาแล้วเขาก็ถือถุงกล้วยแขกซึ่งลูกสาวคนโตชอบมากพอลูกสาวคนโตเห็นกล้วยแขกนั้นร้องไห้เลยเรียกเด็กว่าพ่อเขาบอกเชื่อเลยว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กคนนี้ถือถุงกล้วยแขกไปได้ไงแล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการบันทึกว่าเขาเคยเอาเงินซ่อนไว้ซ่อนซ่อนเมีย
ค่ะ
ไว้บนตู้เขาก็ให้ไปค้นเจอเงินจริงๆ
แสดงว่าตรงนี้ระลึกชาติกับคำว่าจำชาติ
อ่า
คนละคำ
คนละคำ
ระลึกชาติใช้เฉพาะกับพระที่มีอภิญญา
อ่าที่เราเลิก่ชาติได้หลายๆชาติเนาะแต่เนื่องจากเขาโชคดีตามที่เขาเกิดตายมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ปกติเขาอย่างนี้เรียกว่าซ้ำภูมิเดิม
ใช อืม อืม
ซ้ำภูมิคือซ้ำภูมิมนุษย์
เราอะเอ่ออุทิศให้ผีถามว่าผีอะมาช่วยเราได้ไหม
อันนี้คือเขาเรียกว่าโอปปติกะฝ่ายดีนะเนื่องจากกรรมเขาอะเขาไม่เยอะอ่าเมื่อไม่เยอะเขาก็เกิดในสภาพของเปรตในบ้านแล้วเราก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาบ่อยๆ
ค่ะ
เขาก็จะมาบอกลางเราหรือทำให้เราอะทำล่าช้าไปนิดนึงเช่นชั่วโมงนี้เก้าโมงสิบห้านาทีไปถนนต้องชนตรงนี้แน่นอน ก็เลยทำให้เราเนี่ยคือโดนให้เราอะต้องคือไม่ได้ช่วยเราล่ะโดนให้เราต้องไปตรงเนี้ยช้าไปห้าหนึ่งนาที
ค่ะ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์
หรือเร็วหนึ่งนาทีหรือหลังจากนั้นสามนาทีคือสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ท่านอาจารย์ซึ่งมาบอกไม่ได้มาช่วยนะแต่มาบอกเหมือนให้เราเนี่ยทำให้เหตุการณ์นั้นจะเกิดทำให้เราไม่ต้องไปอยู่กับเหตุการณ์นั้นเวลานั้นเดี๋ยวนั้น
อืม อาจารย์ขาแล้วเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรก็คือเราทำไว้เราจึงได้รับผลของกรรมเพอเอิญคนนั้นน่ะถูกเราว่าเลยโชคไม่ดีแกเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรแน่เลยแกต้องไม่ต้องล้างผ่านฉันอันนี้เราหาตัวบุคคลเจอท่านอาจารย์ถ้ายืนอยู่ดีๆเนี่ยกรรมส่งผลเราไม่ต้องหาตัวบุคคลเนี่ยอยู่ดีต้นไม้ลงทับอยู่ดีเดินขากระเพกเดินส้นลง ซึ่งหาตัวบุคคลไม่ได้ยืนอยู่ดีๆมองนู่นมองนี่หกล้มแล้วคุณจะหาเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนอ่ะ
อืม อืม อืม
มันไม่มีตัวบุคคลถูกว่างั้นเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องหาตัวบุคคลคือกรรมที่เราทำอดีตแล้วส่งผลเรา
ทำไมเวลาเห็นผีต้องใส่ชุดขาวจะเห็นว่า
เห็นผิดคือ
ผีต้องใส่เป็นเสื้อขาวๆทำไมไม่ทำไมผีไม่ใส่เป็นเสื้อแบบลายจุดลายดอกอะไรนะจะเป็นขาวๆ
คืออย่างนี้
คนถามเยอะมาก
ส่วนใหญ่อ่ะการเห็นจริงๆแล้วเนี่ยมันมาปรากฏเป็นภาพส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นผีมีสองสีเองนะไม่ขาวก็ดำ
อ๋อ
อื
อืม เหมือนเป็นฟิล์มเก่าอ่ะไม่ขาวก็ดำ
ม
ค่ะ
เป็นเงาเงา
จะเห็นจะเห็นแบบนี้
อ่าเป็นเห็นเงาเงาเงา
คนถามเยอะมากเลยนะว่าทำไม
ถูกแล้วไม่เห็นเงาเงาดำดำเงาเหมือนเราถ่ายรูปสมัยก่อนดูเมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่เป็นภาพขาวดำอ่ะ
อืม คนถามมาเยอะมากว่าทำไมเวลาฟังเรื่องนี้ทีไรก็มีแต่ว่าชุดขาว
โอ้
ไม่ค่อยจะมีชุดอื่นสังเกตไหมกิ๊ก
ถ้าเป็นภาพเพียงแค่นั้นเป็นภาพ
อ๋อใช่ อ๋อ โดยธรรมชาติจะเห็นแค่นั้น
นั้นน่ะใช่
ค่ะเห็นแค่สองสีคือสีขาวกับสีดำ
เป็นสี บางครั้งเห็นแค่เงาด้วยซ้ำไปเอื
อ มค่ะแล้วในทางอภิธรรมเราสามารถเห็นผีด้วยตาเปล่าได้ไหมคะ
อ ถ้าเป็นอภิธรรมแล้วไม่ได้เลยคุณกิ๊กเพราะเนื่องจากจักขุของเราหุ้มด้วยเยื่อบางๆเจ็ดชั้นในการเห็นรูปารมณ์อย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เห็นเป็นอะไรอย่างอื่นต้องเห็นทางใจเป็นความรู้สึกไหลมาทางใจแล้วคิดนึกไปด้วยทางใจแล้วครับการที่จะเห็นพวกผีปีศาจด้วยตาเปล่าเราเป็นไปไม่ได้ต้องไหลมาทางใจ
อื ม แสดงว่าเวลาเราเห็นผี เอ่อเห็นเปรตอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าจริงๆมันไม่ได้เห็นทางนี้ทางมันเห็นมาทางนี้
อืมทางมโน
ทางมโนวิญญาณเนี่ยนะ
อาโทมโนวิญญาณ
แต่เมื่อกี้อาจารย์บอกเห็นเป็นเงาอันนั้นอันนั้น
ก็คือหลังจากเห็นแล้วก็จิตปรุงไปในการเห็นเป็นเงาออกมาโดยผ่านทางใจเห็นแล้วผ่านทางใจเข้ามา
ไม่ใช่ปกติเพราะว่าเขาคนละภพภูมิ
พอเราพบภูมิกับเรา
ธรรมชาติสั่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าไม่ให้เห็นใช่ไหมคะอาจารย์ประมาณนั้น
อาจารย์คะถ้าอย่างนี้เราอยากจะให้คนที่แบบญาติเราหรือคนที่เรารักเขาตายไปแล้วเรามีโอกาสอยากจะเจอเขาอีกสักครั้งได้ไหมคะอาจารย์
เป็นไปได้ไหมความจริงเราไม่ต้องให้เขากลับมาเขากลับมาของเขาเองถ้าเกิดเขาเกิดเป็นปรทัตตุปัจชีวิตเปรตเปรตที่อยู่ใกล้เราเขาก็ต้องอยู่ใกล้เรานะแต่เผอิญคนที่เรารักเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปอุบัติขึ้นที่ภพภูมิ
อื ม
อืม
ใด
ที่ไหน
อืม
แต่ถ้าไปอยู่สวรรค์เขาก็ไปนะครับอยู่บนสวรรค์ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาก็ไปตามนั้น
อือ
หรือถ้าเขาเกิดเป็นเปรตที่อกุศลหนักๆเขาก็ไปอยู่ตามภูเขานู้นเขาก็ไม่กลับมา
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเขาเป็นเปรตค่อนข้างที่กรรมน้อยหน่อยในจำนวนสี่เปรตเขาก็เวียนเวียนอยู่กับเราได้เลย
แต่จริงๆแล้วฟังอาจารย์พูดแบบนี้นะคะไม่น่าเลยไม่น่าให้เขามาวนอยู่กับเราเราควรจะปล่อยเขาไป
ไม่ควรถ้าเราควรปล่อยเขาไปในภพภูมิที่ดีกว่าอืมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
บางคนเขาอาจจะแบบคิดถึงไงอยากจะติดต่อพี่เคยเห็นคนที่ว่าพอพอญาติหรือคนที่เรารักเสียก็จะไปหาเจ้าเข้าทรงเพื่อจะขอคุยกับเขาสักนิดนึงก็ยังดีเพราะบางครั้งอาจจะยังไม่ได้สั่งเสียกันอะไรแบบนี้ยังไม่ได้ครั้งสุดท้ายอะไรแบบนี้มีนะ